นี่มาแล้วฮะฝั่งขวาเป็นฝั่งของด้านปีศาจชุดดำฮะตอนนี้
ปีศาจชุดดำ
กลางแลนมาด้วยฮะยังไงฮะเปิดบาบากิมามีคูเดโวอยู่
พร้อมบวก แล้วนะครับตอนนี้
แล้วดูว่าตอนนี้ผ่านไปแล้ว6 นาทีฮะเนี่ยเปิดแลนอยู่ฮะฝั่งของปีศาจชุดดำฮะ ฝั่งซ้ายนี่ยังไม่เดินออกมานะครับฝั่งของ BuSoh Sensen นะ
ก็นะครับ line up นะครับก็สำหรับปีศาจชุดดำนะครับก็มาตรฐานครับ
ครับ
มีมองนำทัพครับมีเศษครับ มีเพรสนะครับ
นะครับ
มีบาสนะครับ
สังเกตนะตอนนี้โอ้โหเดโวตัวสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดเอามาแล้วครับด้านซ้ายมือจากจอ
ใช้ ใช่ มาแล้ว
stream เป็น BuSoh Sensen นะมาครับผมตอนนี้ Arrow Shower ลงมาครับมีกลางแลนมาแลนชนแลนแล้วทอมกัสลงมาตรงนี้แล้วไงจับดิสไหมอย่าไปดีครับมีพิษปัดมาอยู่ครับยังไงแลนชนแลนก็มาได้ไหมครับมีการยิงอยู่ดับเบิลมาครับตัวฮันเตอร์แล้วแหลมมาจังหวะนี้ BuSoh Sensen แล้วเรียบร้อยครับบล็อกไปหวันนะ ล่วงไปแล้วสำหรับ BuSoh Sensen นะไม่มีมองแล้วฮะแล้วกลางแลนมาตรงนี้แลนทับมาแล้วแล้วฝั่งมาอาชูล่าเรียบร้อยครับไป1-2ว่าแต่ยังไม่ตายคูเซเดอร์เลื่อนรถติดฟอสอยู่ครับฝั่งของด้านพีทของ BuSoh Sensen ยังไงมีการยัดโคนมาแต่ว่ายังอยู่พื้นแลนกดฟอสมาฮะยังไงลงสตอมการซ้ำไม่ดีติดแข็งฮะลองดูว่าพีทปัดได้หรือเปล่าฮะยังไงคูเซเดอร์พีทปัดมาที่เรียบร้อยฮะยังจับฟอสอยู่จับฟอสอยู่แล้วยังไงจับเดโวมาจ้าจุดนี้เดินมาแอโร่ชาร์กหนึ่งทีแล้วไงปัดอยู่ติดโซนเคิร์นะสำหรับฮันเตอร์ของ BuSoh Sensen เดินมาไล่มาจับดิสอยู่แล้วกลางแลนทับมากลางแลนซ้ำไม่ทียัดโคนใส่หน้าติดสโตนเคิร์ฟอาชูล่าเรียบร้อยไหมยังไม่ตายฮะแต่ว่าเป็นคูเซเดอร์ที่ร่วงไปฮะรับ damage ไปขอเจ็บแทนไปแล้วครับสำหรับ BuSoh Sensen นะตรงนี้ติดแข็งนะทั้งทีมมา BuSoh Sensen น่าจะกล่าวจริงๆหรือเปล่าฮะจับบอลแล้วไล่ฆ่าทีละคนยังไงฮะตอนนี้น่าจะรอดไหมฮะพี่
ตรงนี้ต้องอีกคนหนึ่งที่ต้องชมนะครับก็เป็นเซซี่นะครับของทางด้านปีศาจชุดดำนะครับ cover พลีทได้แบบสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆครับลองสังเกตดู
นี่ฮะเหลือแค่
โอ้โห
2 คนเท่านั้นนะนี่รอวันมรณภาพเลยต้องบอกงี้ยัดโคนเข้าไปใส่รอค่าแบบเยือกเย็นนะเอานั้นนะครับเอาถูวางระเบิดแล้วเรียบร้อยครับจบเกมแรกฮะ
โอ้โหต้องบอกว่างานดีงานกิบงานละเอียดมากๆครับสำหรับทางด้านปีศาจชุดดำ
โอ้
ออกมาครับสำหรับทางด้าน BuSoh Sensen ครับปีศาจชุดดำครับอยู่ทางด้านไฟ แลนมาแล้วครับแล้วนำพับโดยทางด้านบองของทางด้านนูเดอร์เลย ชาวเวอร์ใส่เข้ามาหวังที่จะเซตสเตตัสแล้วเดินนะครับเหมือนจะสวิตช์ตัวเองครับออกมาทางด้านล่างสำหรับ ทางด้านล่างครับแล้วตอนนี้ติด curse ไปแล้วยังเดินเกมมาครับตอนนี้ ยังไม่ค่อยรีบค่อยเร่งไปแล้วอะไรครับเศษก็เข้ามา dispel จังหวะนี้แล้วเข้ามาแล้วครับสำหรับเจ้าหน้าปีศาจชุดดำเข้ามาแล้วก็โปรวก พยายามจะปวดโปรวกครับ double ไป double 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 ตอนนี้มองยังอยู่แนวหลังอยู่ครับสำหรับทางด้านมองของทางด้านปีศาจชุดดำแล้วก็เรียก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 วิ่ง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 แล้วเข้าไปเบิร์นเรียบร้อยรู้จักไอ้ตายเปล่ารู้จักไอ้ตายเปล่าโอ้โห
โอ้ย
จัดไปแล้วครับแล้วขึ้นชื่อป้ายด้วยโอ้โหชิวชิวสิวสิวซะเหลือเกินสำหรับนูเดินของทางด้านว่าปีศาจชุดดำ
โอ้ น่าจะโดนแล้วฮะ
โอ้โหมาแล้วครับงานมางานละเอียดงานเปรี้ยวๆมาอีกแล้วแล้วมีตกใจแล้วก็ล้อมจับทุกข้อกล่าวหาล้อมจับทุกข้อกล่าวหาโดยมอบแล้วก็จัดไปนาสันนาสันรู้จักไอ้ตายเปล่า
โอ้ โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหจบไป
ก็อย่างที่บอกนะว่า BuSoh Sensen เนี่ยคือโดนฝั่งของด้านปีศาจชุดดำเนี่ยเกมเร็วมากวิ่งเข้ามาถึงเขาใส่เลยเขาเห็นจังหวะนิดนึงเขาเข้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วที่
เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
เศษจริงๆโอ้โหเศษนี่มันเป็นอะไรที่เล่นเล่นได้แบบ balance แล้วก็ยืดหยุ่นด้วยครับขยับเข้าขยับออกขยับเข้าขยับออกโอ้โหต้องชมเลย
ใช่ ใช่ คืออย่างที่บอกครับคือพลาดเมื่อกี้ก็คือเสียเสกไปพอเสียเสกคราวนี้หนักเลย
ใช่ครับ หนักเลยครับโอ้โหตอนนี้เกมนี้ครับเดินเกมอย่างสะดวกมากสำหรับทางด้าน
หนักเลย
ในท็อปฟิเลียนครับเสกของทางด้านปีศาจชุดดำโอ้โหเจ๋งมาก
ใช่นะครับ ก็เต็มที่เอาชนะไปก่อน 2-0 เกม
ใช่ครับโอ้โหชิวชิวสิวสิวเหลือเกิน
นะ ได้ผ่านเข้าไปแล้วเข้าไปเลยใช่ไหม BO3 นะฮะก็เรียบร้อยฮะเราก็ได้เห็นแล้วว่าปีศาจชุดดำน่ากลัวขนาดไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีมที่โอ้โห
นูเดิลโอ้โหนูเดิลนี่เล่นแบบกล้าเล่นมากๆเลยครับค่อยๆเล่นแบบสบายชิวๆคือ
นะ
ไว้ใจเพื่อนว่าเพื่อนจะอารักขาเขาได้แน่นอน
ครับผม ใช่ก็คือต้องบอกว่ามองจะออกไปต่อยได้ก็ต้องมีเสกที่ดี
ใช่ครับ
นะในการที่เฮ้ยฝั่งตรงข้ามจะดิสมาก็สเปลสู้ไปหรือว่าต้องดูแลนที่ดีอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วก็ต้องมีเดโวในการเดโวอีกอันนี้โอ้สำคัญมากสำหรับการเล่นแร็กนาร็อกบางคนเนี่ยคิดว่ามันง่ายหนึ่งโอ้โห
ใช่ครับก็ต้องสู้ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ โอ้โหไม่ยาก
วางแผน
วางแผน
คิดแล้วฝีมืออีก
ต้องดูว่าพาลาดินจะต้องเดโวให้ใครให้เสกให้มองให้อะไรโอ้โหมันทุกอย่างมันแยก
ใช่ โอ้ มัน ไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นนะฮะผมว่า
ใช่มันแตกแขนงออกไปครับเป็นศาสตร์ที่
นะครับเพราะว่าทีมที่แพ้อย่าง
น่าสนใจ
BuSoh Sensen ก็ถือว่าฝึกซ้อมมาเยอะแหละแต่ว่าต้องบอกว่าต้องมีจุดผิดพลาดต้องไปแก้กันในครั้งหน้าไม่ต้องเสียใจ
ก็ ใช่มาใหม่มาใหม่ได้นะครับ
นะฮะ นะครับมาใหม่ได้ก็เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวคงจะได้ไปเจอดูคู่ต่อไปว่าจะเป็นคู่อะไรเดี๋ยวมาเจอกับเราสองคนอีกครับขอพักแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ครับ เจอกัน
ครับสวัสดีครับ